พอมีโครงการมาความเป็นอยู่ดีขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้น
น้ำในคลองสะอาดขึ้นมีน้ำประปาไฟฟ้าใช้
มันเกิดให้มีอาชีพหลากหลายมากมาย มันก็จะมีรายได้ที่ยั่งยืน วันนี้ในเมื่อมันเปลี่ยนแปลงปุ๊บมีการส่งเสริมอาชีพ ก็จะมีตัดผมฟรีนวดฟรีเขามีการสอนเมื่อสอนแล้วก็มาออกบูธอย่างเงี้ยค่ะ มันเกิดให้มีอาชีพหลากหลายมากมาย และส่วนคนในชุมชนเนี่ยค่ะ ก็จะปลูกผักเขาจะมีคนมาสอนให้ฝึกอาชีพทำแปลงผักแล้วก็นำผักมาขายทุกวันนี้ไม่ต้องออกไปไหนไกลตลาดอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพาคนเข้ามาในชุมชนเรา เมื่อมีคนใช่ไหมคะมันก็จะมีรายได้ที่ยั่งยืน
เรามีโครงการเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนของเราเป็นแหล่งตลาดน้ำท่องเที่ยวทางเรือมีการแข่งขันกีฬาในอนาคตของเรา
ปลูกเกี่ยวกับผักสลัด แล้วก็ตอนนี้มีเคลหลายอย่างอะค่ะ ผักพื้นบ้านเป็นพวกกะเพราโหระพาพริก ส่วนใหญ่จะเป็นผักที่ใช้ในครัวเรือน เพราะว่าเราต้องการให้ลดค่าใช้จ่ายของคนในชุมชน ผักบางอย่างถ้าเกิดเราเดินทางไปซื้อที่ตลาดอะค่าเดินทางมันค่อนข้างสูง คือคนในชุมชนสามารถเข้ามาใช้ผักในนี้ได้
วันนี้สิ่งที่เราอยากได้ก็คือว่าคนเข้ามาท่องเที่ยวแล้วมาเจอชุมชนที่น่ารักอบอุ่นขายของไม่แพงราคากันเองแต่ละบ้านเนี่ยก็จะตื่นเต้นกับรายได้ที่เขามีโดยที่ไม่ต้องออกไปข้างนอกคือสิ่งที่เราอยากได้จริงๆ
ไทยเบฟร่วมสร้างชุมชนที่น่าอยู่เพื่ออนาคตที่ดียิ่งขึ้น บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน